มันจะมีปัญหาแบบนี้นะครับว่าข้างนอกกับข้างในเสาไม่เท่ากันเนี่ยนะครับมันจะเกิดเสาเยื้องตำแหน่งกันเนี่ยมันไม่ตรงแถวกันมันไม่ตรงแนวกันนะครับด้านหนึ่งมันจะตรงแต่อีกด้านหนึ่งมันจะไม่ตรงนะแต่ว่าทีเนี้ยตอนนี้นะครับผมจัดหลังคาไปทางนี้นะถ้ามันมาทางนี้อีกฝั่งหนึ่งมันจะอีกเรื่องเลยนะมันจะไม่ใช่แบบนี้นะครับแต่ว่าลักษณะการจัดทรงเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากันอีกนะถ้าเกิดว่าอย่างนี้นะครับเอารูปนี้ก่อนเอารูปนี้ก่อนเรายังไม่พูดถึงว่ามันจัดไปทางด้านยี่สิบเมตรนะครับทีนี้ถ้ามันมาทางนี้มันเป็นยังไงนะมันจะมีปัญหาแก่การจัดแปรก่อนเลยจัดโครงอันจันทานอะเสได้ก่อนเลยนะครับเนี่ยมันจะเกิดกันว่าเอ้ยเนี่ยถ้าเอาทางนี้ถ้าเอาแนวนี้ตรงนะครับเอาด้านในตรงกันเอาด้านในตรงกันสามตัวนี้มันตรงกันตัวริมมันจะไม่ตรงเห็นไหมมันจะจัดยังไงมันก็ไม่ตรงเนี่ยมันจะแบบเป็นเศษเศษอย่างเงี้ยนะครับเป็นเศษเศษมันจะไม่ตรงแนวกันนะงั้นพอการไม่ตรงแนวกันมันจะเกิดการเยื้องของแนวแรงนะครับมันจะไม่ตรงศูนย์นะไอการพาดแบบนี้มันจะทำให้เกิดโครงสร้างมันบิดได้ง่ายนะแล้วก็มันจะสั่นมันจะโยกมันจะอะไรเงี้ยนะครับมันจะไม่ตรงแนวกันแรงมันจะไม่ตรงศูนย์กันมันจะไม่เข้าศูนย์กันนะถ้าเอาทางนี้ถ้าเอายึดทางด้านนอกไปก่อนเอายึดทางด้านนอกด้านในมันจะไม่ตรงมันก็จะแบบแบบเป็นเศษเศษเหมือนฝั่งนี้เหมือนกันมันก็จะเป็นเศษเศษไอ้ข้างนอกมันจะมาอยู่ข้างในมันก็จะเป็นเศษๆอยู่ข้างในงั้นการถักการอะไรมันจะกลายเป็นการพาดแปรอยู่กับเหล็กบนอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิดมันเบาๆพออยู่ได้มันก็ไม่เป็นปัญหาถ้าเกิดมันมันแขวนนู่นแขวนนี่มีนั่นมีนี่ติดไฟติดไอ้นู่นติดไอ้นี่แขวนพัดลมแขวนอะไรต่างๆนานาเนี่ยโครงมันเกิดการแอ่นการย้วยการบิดอันที่นี้มันจะเริ่มมีปัญหาแล้วไอ้ที่มันไม่พังไม่พังเพราะมันยังไม่ถึงจุดนั้นไงครับไม่ใช่ว่าโอ้ผมทำมาตั้งเยอะแล้วนะไม่พังเลยสักที่นึงเออมันยังไม่พังหรอกตอนพี่อยู่ยังไม่พังมันอาจจะพังตอนพี่ไม่อยู่ <laughs> อ่ะเห็นไหมตรงนี้นะครับอ่ะถ้าเอาข้างในตรงเห็นไหมข้างในตรงกันตรงแนวกันข้างนอกมันจะไม่ตรงเนี่ยเนี่ยข้างนอกอ่ะเดี๋ยวตรงนี้ตรงเพราะว่ามันตรงเสากันผมจัดตรงนี้ให้มันตรงกันนะตรงนี้มันห้าไงพอแบ่งครึ่งปุ๊บไอ้นี่มันก็ครึ่งของฝั่งไอ้นี่มันก็ครึ่งของกันและกันมันก็เลยตรงกันแต่ว่าบันนี้มันจะไม่ตรงแล้วเนี่ยไอ้ลักษณะอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ค่อยดีมันไม่ค่อยดีนะมันไม่ค่อยดีเห็นไหมถ้าเกิดมันรับน้ำหนักเยอะๆมันจะเกิดจุดกดทับที่มันเป็นเป็นอะไรอ่ะเป็นจุดที่เน้นย้ำๆเยอะๆอะไรอย่างนี้นะครับทางที่ดีมันควรจะอยู่แบบนี้นะครับแปให้ตรงกับตัวตั้งแบบนี้ถ้าเป็นโครงถักอะนะเดี๋ยวจะบอกว่าเฮ้ยแล้วทำไมเป็นพาดจันอาเสเดี่ยวๆแล้วมันแบบมันยังอยู่ได้นะครับช่างเอามันคนละเรื่องกันโครงถักมันจะทำให้เหล็กเนี่ยมันเบาเหล็กมันเล็กมากๆนะครับแล้วก็โดยรวมแล้วมันจะเบานะครับโดยน้ำหนักแล้วมันจะเบาต่อพื้นที่เนี่ยมันจะประมาณ สิบห้าถึง ยี่สิบ กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับถ้ามันธรรมดาธรรมดานะถ้ามันพิสดารเนี่ยมันจะเป็น ยี่สิบ ขึ้นไปต่อตารางเมตรนะน้ำหนักของเหล็กนะครับอันเนี้ยมันควรจะทำให้มันเบาแต่เป็นโครงเดี่ยวๆเป็นเส้นเดี่ยวๆเป็นจันทันพาดเดี่ยวๆเนี่ยมันจะตัวใหญ่มันจะจะไม่ใช่แบบนี้ไอ้นี่มันแค่เหล็กเจ็ดสิบห้าเหล็กห้าสิบเหล็กสองนิ้วเหล็กสามนิ้วอะไรเงี้ยนะครับถ้าเป็นอาเสใหญ่ๆเป็นจันทันใหญ่ๆนะมันโอ้ต้องมีสี่นิ้วห้านิ้วหกนิ้วไปแล้วมันตรงตัวลึกตัวใหญ่นะครับมันคนละเรื่องกันนะอ่ะมันจะเกิดการถ่ายน้ำหนักกันไม่ตรงศูนย์นะครับการสมมติฐานของการออกแบบโครงถักเนี่ยมันต้องทำให้ศูนย์กลางของแรงเนี่ยมันอยู่ที่จุดจุดเดียวกันเขาเรียกโหนด แรงมันจะมาอยู่ที่โหนดเดียวกันแล้วมันจะถ่ายหาโหนดกันถ่ายหาจุดต่อจุดกันนะครับงั้นการจัดทรงโครงถักเนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญนะเราจะเห็นนะข้างในเนี่ยไอ้ช่วงเนี้ยมันจะเริ่มแบบประหลาดแล้วไหมเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วมันถึงกลับข้างนะครับอันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะเนี่ยอันนี้คือมันสี่เท่ากันเพราะว่าเราเอาข้างในให้มันตรงกันแล้วก็เราแบ่งครึ่งตรงกลาง ทีนี้มันจะมีปัญหาเห็นไหมอันเนี้ยเราก็แบ่งครึ่งตรงกลางนะมันหนึ่งสองมันสามช่วงหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามกลายเป็นว่ามันไม่ตรงกันนะครับมันไม่ตรงแนวแล้วมันจัดตรงยากซึ่งซึ่งแบบเนี้ยเราไม่ควรทำนะใน YouTube กดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่างโรจน์ที่หน้า Facebook Fanpage กดไลค์กดถูกใจที่หน้าแฟนเพจและสามารถ inbox ส่งรูปส่งคำถามไปได้นะครับ